สวัสดีครับผมสวัสดีครับมือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกวัน จันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันพุธที่ 21 มกราคม 69 ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่น จากเลขธูปพ่อแก่จากเลขธูปท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือน และช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจะหน่อยเด้อพี่น้องครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับ ผมจะพยายามสรรหาแนวทางที่คิดว่าเป็นไปได้มากที่สุดคิดว่าน่าจะใช่ที่สุด มานำเสนอท่านได้พิจารณาในทุกวันจันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ เดี๋ยวเราเช็คผลเลขธูปพ่อแก่เมื่อวันจันทร์ที่ 19 มกราคม 69 กันก่อนนะครับ เลขธูปพ่อแก่วันนั้นขึ้นมา 549 549 ผมนำเสนอว่าถ้าเป็นเลขเด่นนะมาแน่เกิน 90% ผมมั่นใจว่าถ้าเป็นเลขเด่นมาแน่ๆตัวหนึ่งอะ แต่จับคู่เนี่ย ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ถ้าจับคู่เป็น54 59หรือ49เนี่ย ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเลขเด่นต้องมีอย่างน้อยสักตัวหนึ่ง ผลสรุปลาวพัฒนาออก789ล่าง77เลขธูปพ่อแก่9มาบนนะครับมาบน ท่านที่เอาไปใช้งานเป็นเลขเด่นก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับถือว่ามีประโยชน์อย่างมากเลย ไปตัดออกจากชุดบนชุดล่างของท่าน ในชุดบนชุดล่างที่ท่านมี5 4หรือ9เนี่ยถ้าดึงลงมาก็มันก็จะเหลือน้อยชุดอันนี้ผมนำเสนอนะครับนำเสนอออกไป แต่ท่านจะเอาไปทำจริงหรือเปล่าไม่ทราบแต่ถ้าเป็นเลขเด่นเลขธูปพ่อแก่ใช้เป็นเลขเด่นมาแน่ๆผมมั่นใจอย่างนั้นแล้วก็มาจริงๆนะครับแต่จับคู่2ตัวบนล่างยังไม่มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขธูปวันนี้ต่อเลยนะครับ เลขธูปวันนี้หวยลาวพัฒนา วันพุธที่ 21 มกราคม 69 นะครับ ดูยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับจะเลข9ก็ไม่ใช่จะเลข0หรือเปล่า ขอดูอีกสักนิดนะครับ นำเสนอเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับเลขธูปคือเลขแห่งความเชื่อ ผมเชื่อผมศรัทธาพ่อแม่ครูอาจารย์ผม เมื่อผมจุดธูปแล้วเกิดปรากฏเลขขึ้นมาแล้วเนี่ยผมก็นำเสนอแบ่งปันให้ท่านร่วมพิจารณาด้วยพี่น้อง ท่านเข้ามาดูมาชมแล้วท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ตัวแรกเป็นเลข0นะครับ เลข0ขอให้มีให้มานะครับขอให้มีให้มา ที่3ตัวบนหรือ2ตัวล่าง หวยลาวพัฒนาวันพุธที่21มกราคม69นี้นะครับ ชอบท่านก็เอาไปใช้งานนะครับถ้าดูแล้วรู้สึกน่าจะมาน่าจะใช่ก็เอาไปใช้งาน แต่ถ้าดูแล้วไม่น่าจะใช่ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ตัวแรกเลข0ครับ เลขตัวต่อมาธูปกำลังไหม้ลงมาแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมนำเสนอเหมือนเดิมทุกคลิปเลย หลังจากที่จุดธูป ตั้งแต่มีนาคมปี68จนมาถึงณเวลานี้นะครับจุดธูปขอแนวทางตัวเลขจากพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือ ขอแนวทางตัวเลขจากพ่อแก่ขอแนวทางตัวเลขจากท่านพ่อพญาศรีสัตนคราช แตก3ตัวมีมาแล้ว จับคู่2ตัวบน2ตัวล่างก็มีมาบ่อย แต่ที่สังเกตดูอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่น้อง เท่าที่สังเกตดูว่าถ้าเป็นเลขเด่นตัวเดียวเนี่ย เอาไปใช้เป็นเลขเด่นเนี่ยเกิน 90% มาแน่ผมมั่นใจแบบนั้นนะครับ วันพุธนี้ก็เช่นกันนะครับแต่ปรารถนาให้จับคู่มานะผมยังปรารถนาให้จับคู่มา2ตัวบนหรือ2ตัวล่าง ปรารถนาแบบนั้น แต่ผมมองว่า โอกาสยัง 50-50 แต่ถ้าใช้เลขเด่นตัวเดียวเนี่ยเอาไปตัดออกมา เอาเลขธูปพ่อแก่เป็นเลขเด่นเนี่ยผมว่ามาถึง 90% นะครับ จึงนำเสนอบอกกล่าวเล่าความให้ท่านได้ฟังกันเพราะเป็นเลขความเชื่อมาก็ได้ไม่มาก็ได้นะครับ เลขธูปคือเลขความเชื่อผมเชื่อผมศรัทธาผมแบบนี้เมื่อจุดแล้วก็นำเสนอแบ่งปันก็มีเท่านั้นนะครับ ตัวต่อมาเริ่ม เลขน่าจะเป็นเลข3นะครับทรงแบบนี้เลข3แน่ๆนะครับ เลข3แน่ๆตัวแรกเลข0แล้วก็ตามมาด้วยเลข3นะครับ ถ้าโดนใจท่านก็เอาไปใช้งานนะครับ ถ้าโดนใจเอาไปใช้งานแต่ถ้าดูแล้วไม่น่าจะมาไม่น่าจะใช่ก็มองข้าม เหมือนเดิมครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ อยากให้มีให้มา อยากให้มีให้เห็นนะครับ เลข0นะครับแล้วก็เลข3ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ย ธูปกำลังไหม้ลงมาอย่างช้าๆอยู่นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับขอให้ท่านที่เข้ามาดูมาชม มาช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยดูโฆษณา มาช่วยกดติดตามในช่องมือซ้ายโชคนะครับวันนี้ขอให้ท่านมีทรัพย์รับโชคตรงๆเต็มๆเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะได้แนวทางตัวเลขจากที่ไหนมาก็แล้วแต่นะครับขอให้ท่านเป็นผู้ชนะ มีความสำเร็จในการเสี่ยงโชคทุกรูปแบบนะครับ ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมา เข้ากระเป๋าสตางค์ท่านเข้าหมายเลขบัญชีธนาคารท่านอย่างง่ายๆโดยไม่มีเหตุผลในทุกๆวันนะครับ นำเสนอเหมือนเดิมบอกกล่าวทุกคลิปทุกครั้งนะครับ ใช้เป็นเลขเด่นผมว่ามีโอกาสมาถึง 95% นะครับแต่ถ้าจับคู่ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ และตัวสุดท้ายเริ่มชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวสุดท้าย เป็นเลข5นะครับ เลข5 0 3 5ถ้าจับคู่ออกมาก็จะเป็น0 3 0 5 3 5อันนี้จับคู่มานะครับ0 3 0 5หรือ35หรือจะ3ตัวแตก0 3 5เลย ก็สุดแท้แต่ท่านจะนำไปใช้งานนะครับ หลายๆครั้งที่ผมจุดธูปขึ้นมาแล้วตัวแรกเป็นเลข0ขึ้นมาก่อนเนี่ย ส่วนมากตัวกลางจะมานะครับตัวกลางนี่จะมาลาวพัฒนาเลย อันนี้นำเสนอ ให้ท่านได้ฟังเฉยๆนะครับจะเป็นจริงหรือเปล่าไม่ทราบ แต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ท่านมีทรัพย์รับโชคเฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกท่านนะครับ